กิจกรรมความเพียร5ครั้งที่23รหัส381บทสวดธรรมาจักกับปราวัตนสูตรเอวัเมสุตังเอกังสมยังพรควาพรารานสิยังวิหารติอิสิปเตนะมิคาทะเยตัละโคภพรควาปัญจวคีเยพิขุอามันเตสิเทะเมพิคเวอ,อันตาปัพพะชิเตนะ เนะสีวิตตพาโยจายังการเมสุกามะสุขันในการนุโยโคหฮิโนคัมโปโปโทุชะนิโกอนาริโยอ,อนาทาสันหิตโตโยจายังอัตตกิลามถานุโยโคโทุโคโอนาริโยอ,อนาทาสันหิตโตเอเตเตพิกเวอุโโพโอ,อันเตอนุปคัมมะมชิมาปฏิปทาตถาคเตนะ อภิสัมพุทธาจักขุกรณียานะกรณีอุปัสยามะอภิญญายะสัมโพธายะนิพานายะสังวัตติกตะมาจัสาภิขเวมัชิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานะกรณีอุปัสยามะอภิญญายสัมโพธายะนิพานายะสังวัตติอยะเมวะอริยอัถังคิโกมโคเสยยะทิถังสัมมาทิสิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจา Liquid สัมมากัมมันโต สัมมาอาชิโบสัมมาวายาโม و, สัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโคสาพิกเวมาชิมาปฏิปทาตถาคเตน,นะอริยะ อภิสัมพุทธ,ธาจักขุการณียานะกัสรนีอุป,ปาสยามะอภิญญายสัมโพธายะนิพานายะสังวัตติอิทังโคสาปณนะพิขเวทุกขงังอริยสัจจังชาปิทุกขาชราปิทุกขามารนามปิทุกขังโสกะปริเทวะทุกขะโทมะนะสุกปายะสาปิทุกขาอปิเยหิสัมปโยโคทุโขปิเยหิวิปโยโคทุคขยมปิสังนะละนะ สัพติตัมปิทุกขังสังคิตเตนะปะจุปทานขันธาทุกขาอิทังโขปนาพิขเวทุกขะสมุทโยอ,อริยสัจจยาหังตันหาโปโนภวิภานันทิราคะสหัตคตาตละตัดลาพินันทินีเสย,ยทิถังการมตันหาภาวะตันหาวิภวะตันหาอิทังโขปนาพิขเวทุกขะสมุทโยอ,อริยสัจจติเตภโยตัสสาเยว,วะตันหายะอเซสาวิราคะ นิโรโทจาโคปฏินิรัโคมุติอาณารโยอิทังโยอิทังโคปณะพิขเวทุกขะนิโรโยคามินีปฏิปทาอริยสัจจังอะยะเมวะอริโยอัถังกิโกมคโขเสยยัิทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชิวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอิทังทุกขังอริยสัจจัง ติเมพิกเวปุเพอนุสุเตสุธรรมเมสุจักขงอุทัพปะิยานังอุทัปฏิปัญญาุทัปะิวิชาวุทัปะิอโลโกอุทัปะิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญเยยันติเมพิกเวปุเพอนุสุเตสุธรรมเมสุจักขงุทัปะิยานังอุทปฏิปัญญาุทัปะิวิชาวุทพปะิอโลโกุทปฏิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเมพิกเวปุเพ อนุส um, ุเตสุธรรมเมสุจักขงอุทัปธิยาณังอุทัปฏิปัญญาอุทัปธิวิชาอุทัปธิอโลโกอุทัปธิอีทังทุกขะสมุทโยอริยสัจจันติเมพิกเวปุเพอนุสุเตสุธรรมเมสุจักขงอุทัปธิยาณังอุทัปฏิปัญญาอุทัปธิวิชาอุทัปธิอโลโกอุทัปฏิตังโขปณิทังทุกขะสมุทโยอริยสัจจัง ปหาตาพันติเมพิเ,เวปุเพอนุสุเตสุธเมสุจจคงอุทัปธิยานังอุทัปธิปัญญาอุทัปธิวิชาวอุทัพธิอโลโกอุทัปธิตังโขปนิทังทุกขะสมุทโย อริยสัจจังปะหาปะหีนันติเมพิกเวปุเพอนุสตเตสุธรมเมสุจักขงอุทัปธิยาณังอุทัปฏิปัญญาอุทัปธิวิชาอุทัปธิอโลโกอุทัปธิอิทังทุกขะนิโรธออริยสัจจันติเมพิกเวปุเพออนุสตเตสุธรมเมสุจักขงอุทัปธิยาณังอุทัปฏิปัญญาอุทัปฏิวิชาอุทัปธิอโลโกอุทัปธิตังโขปนิทังทุกขะนิโรธออริยสัจจังสัจจิกะตัพพันติเมพิกเวปุเพอนุสตเตสุธรมเม สุดจักองอุทัพปิยานางอุทัพปิปัญญาอุทัพปิวิชาอุทัพปิอโลโกอุทัพปิตังโขปณิทังทุกขะนิโรโธอริยสัจจันสัจจิกะตันติเมพิกเวปุเพอนุสเตสุทธเมสุดจักของอุทัพปิยานางอุทัพปิ ปัญญาอุทัปปิวิชาอุทัพปิอโลโกอุทัปปิอีทังทุกขะนิโรโทคทาไมนีปฏิปทาอริยสัจจันติเมภิกเเวปุเพอนุสุเตสุทธเมสุจักขุงอุทัปปิยานังอุทัพปิปัญญาอุทัพปิวิชาวอุทัพปิอโลโกอุทัพปิตังโขปนิทังทุกขะนิโรโทคทาไมนีปฏิปทาอริยสัจจัง ภาเวตัพันติเมพิกเวปุเพออนุสุเตสุธเมสุจจคงอุทัปฏิยานังอุทัปฏิปัญญาอุทัปฏิวิชาอุทัปธิอโลโกอุทัปฏิตังโขปฏิทางทุกขะนิโรโททามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาเวภาวิตันติเมพิกเวปุเพออนุสุเตสุธเมสุจจคงอุทัปฏิยานังอุทัปฏิปัญญาอุทัปฏิวิชาอุทัปฏิอโลโกอุทัปฏิยาวี ยะวะกีวะัจเจเมพิกเวอิมสุจตุสุอริยสัจจันสัจเจสุอวันติปริวัตถังทาวาทาสาการังยถาภูตังยานทัศนังนัสุวิสุธังอโหสิเนวะตวาตาว,า,ตา,วาหังพิกเวสเทวเกโลเกสมาลเกสพัมมะเกตัสะสะัสมาณพัมมะ นิยาประชายะสทิวะมะนุสายะอนุตลังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัญจายาสิงยกักโตจกโขเมพิกเวอีเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตถัทงทวาทาสากาลาังยถาภูตังยานาทัสนังสุวิสุทังอโหสิอทาหังพิกเว สเทวะเกโลเกสมาราเกสพม,มะเกสัตสมณพมมนิยปชายะสะเทวะมะนุษย,อน,ษยอนุตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัญจย,ยาสิงยานจะปณะเมทัสนังอุทปาธิอากุปปามเมวิมุติอะยะมติมาชาตินัตถิฐานิปุนัพโวติอิทะมะโอจะอะภาวา อตตมานาปัญจาวาคียาภิกขุภะคะวันโตภาสิตังอภินันทุงอมิตรมันจปะปนะเวยยการะรนัสมิงพันยมานีอายสมันโตโกทัญสะวีระชังวีตะมะลังธรรมะจักขุงอุทบทิยังกิจ,จิสมุทธ,ธรรมัง สัพพันตังนิโรธธรรมมันประวัติตเตจะภะควตาธรรมมาจากเกพุมมาเทวาสัตธมนุสาเวสูงเอตัมภะควาภารานสียังอิสิปเตนมิคาทาเลอะนุตรังธรรมมาจากกัางประวิตตังอปปติวัติยังสม,มเนนะวาพัมมเนนะวาเทเวนะวาพัมมุนาวาเกนะจิวาโลกัสมันติพุมมานังเทวานังสัตธังสุตวา จตุมหาราชิกาเทวาสัทธามนุษาเวสุงจตุมหาราชิกานางเทวานางสัตทังสุตวาตาวาติงสาเทวาสัทธามนุษาเวสุงตาวาติงสานางเทวานางสัตทังสุตวายามาเทวาสัทธามนุษาเวสุงยามานางเทวานางสัตทังสุตวารุสิทเทวาสัทธามนุษาเวสุงรุสิตานางเทวานางสัตทังสุตวานิมานรติเทวาสัทธามนุษาเวสุง นิมานะตีนางเทวานังสัตทังสุตวะปารามิตะวะสวรตีเทวาสัตถะมนุสาเวสุงประนิมิตะวะสวรตีนางเทวานังสัตทังสตวะพัมมกาญิกาเทวาสัตถะมนุสาเวสุงเอตัมภคะวาภารานสิยังอิสิปเตนะมิทารีมิทาเยอนุตรังสัมมาสัมโพธิงปวัตติตังอปติวติยังสัมเนนะวาพัมเนนะวาเทเวนะวา มาเลนะวาพัมมุนาวาเกนาจิวาโลกาสมันติอิติหเตนะคะเนนะเตนะมุหุเตนะยววพัมมะโลโกสัทโอะคุคันคัจจิอัญจะทศสหัสีโลกัาาตุสังปะกัมปิสัมปะกัมปิสัมปะเวทิอัปปามานุจะโอลาโลโอพาโสโลเกปาตุระหูสิ อติกาเมวะเทวานังเทวานุภาวังอัทโขภควาอุทานังอุทาเนสิอัญญาสิวะัตะโกโกทันโยัญญาสิวะัตะโกโกทันโยติอิติหิทางอยสัสมัโตโกทันยสะอัญยาโกทันโยเทวะนามังอโหสีติ